รวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ในต้นปีนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยกับผม Dream m o l y Up Let's go สำหรับเดือนนี้นะครับห้ามือถือประจำเดือนเนี่ยก็อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องรอคอยนะครับมือถือบางรุ่นที่เขาอาจจะเปิดตัวในช่วงกลางเดือนนะครับหรือว่าในช่วงแบบปลายปลายเดือนเลยนั่นเองนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A สิบห้า Series ซีรีส์นี้ครับก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็คือ เอ สิบห้า ที่เป็น สี่จี แล้วก็ เอ สิบห้า ที่เป็น ห้าจี นะครับผมจะขออนุญาตพูดสเปคไปทีละเครื่องนะครับผมเพื่อจะได้ไม่สับสนนะโอเคเริ่มจาก เอ สิบห้า นะครับที่เป็น สี่จี กันก่อนนะ โดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอนะครับมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว panel หน้าจอเป็น Super AMOLED ครับ ค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Octa Core นะครับ ก็รองรับ แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินั่นเอง กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยกับ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งตัวนี้นะครับปัจจุบันในบ้านเราก็วางขายแล้วนะ ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว เอ สิบห้า ห้าจี นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดห้า นิ้วเท่ากันนะครับ panel หน้าจอเป็น Super AMOLED เหมือนกันค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเอาว่าในเรื่องของจอเนี่ยเหมือนกันเลย ในด้านของการทำงานครับเลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย plus นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี นะจ๊ะ ในเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวเหมือนกันนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลเหมือนกันเลยนะส่วนแบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์เอาง่ายๆนะสองรุ่นนี้เนี่ยจะต่างกันที่ในเรื่องของชิปนะครับแค่นั้น <laughs> เพราะว่าจอกล้องแบตเหมือนกันเด๊ะๆนะครับทำไมผมไม่พูดรวมกันไปเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลัวผู้ชมสับสนนะครับซึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับปัจจุบันก็วางจำหน่ายนะครับผมในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆก็คือเปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะส่วนเรื่องของราคานะครับเจ้าตัว เอ สิบห้า ที่เป็น สี่จี นะครับก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันเลย ราคาเปิดตัวมาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองน่าสนใจอยู่นะเออสเปคใช้ได้นะครับส่วนตัวที่เป็น ห้าจี นะครับ เอ สิบห้า ห้าจี เนี่ยจะเป็น แรม แปด กิก storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก จุกๆนะครับราคาเปิดตัวมาที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับปัจจุบันก็วางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Honor X เก้า บี สำหรับรุ่นนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งจุด ห้า เค กันเลยทีเดียวนะในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่งนะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับแล้วก็แรงใช้ย่อยนะฮะในเรื่องของกล้องเองครับให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ ห้า ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมา ห้ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็รองรับชาร์จเร็วแถมมาด้วย สามสิบห้า วัตต์นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยจริงๆผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูย้อนกลับไปดูได้ ความเจ๋งของรุ่นนี้ก็คือเป็นมือถือที่เครื่องบางมากแต่ว่ากันกระแทกนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับนะครับการกันกระแทกของ เอส จี เอส เนี่ยสูงสุดถึง ห้า ดาวกันเลยทีเดียว ผมเนี่ยลองเอาไปทุบกับนู่นนี่นั่นนะครับโยนใส่ไม้อะไรต่างๆนานานะครับแต่ไม่แนะนำให้ทุ่มใส่กระเบื้องนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการกันกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับความสูงนะแล้วก็รองรับการกันน้ำกันฝุ่นด้วยอ่าเป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับผมเป็นการกันน้ำแบบกระเซ็นนะรองรับด้วยนะถือว่าเจ๋งมากๆใครสนใจนะครับตัวนี้เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับละเอียดกว่าคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของราคานั้นนะครับความจุรุ่นนี้ให้แรมมา สิบสอง กิกกันเลยนะครับ storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมถือ หนึ่งหมื่น บาทกับอีก หนึ่งพัน บาทมีทอนแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นอื่นก็เช่นกันนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว POCO X หก Series ซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็เปิดตัวออกมา สอง รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ POCO X หก ที่เป็น ห้าจี แล้วก็ POCO X หก ที่เป็นตัว Pro เออมันก็ ห้าจี เหมือนกันทั้งคู่นี่หว่าผมขออนุญาตพูดว่าเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Pro นะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรองรับเครือข่าย ห้าจี เหมือนกันนะครับขออนุญาตพูดสเปคแยกแล้วกันนะครับเพื่อไม่ได้ไม่สับสนนะโอเคเริ่มต้นจากเจ้าตัว POCO X หก ห้าจี หรือว่าตัวธรรมดากันก่อนนะครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว panel หน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เค นะครับและรุ่นนี้นะครับยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกด้วยนะครับในด้านการทำงานเนี่ยรุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับใช้งานได้แรงมากนะในเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซลกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับตัวนี้เป็นลำโพงคู่ด้วยนะแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว POCO X หก ห้าจี นะครับโอเคต่อกันที่ตัว Pro นะครับหรือว่า POCO X หก Pro ห้าจี นะครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับภายในหน้าจอ AMOLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค นะครับแล้วก็ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า อีกด้วยนะครับเอาง่ายๆเรื่องของจอเนี่ยต่างกันที่กระจกที่ครอบทับนะครับนอกนั้นสเปคเหมือนกันนะในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี แล้วก็สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรด้วยเจ๋งแจ๋วเลยนะฮะกล้องหลังให้มา สาม ตัวครับตัว main หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเป็นกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับรุ่นนี้ก็ลำโพงคู่เหมือนกันนะแบตเตอรี่จะให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับเอาง่ายๆสองรุ่นนี้ต่างกันที่เรื่องของกระจกนะครับชิปเซตต่างกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ความจุอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับน่าจะตอนนี้นะครับคลิปนี้ on นะครับคลิปรีวิวน่าจะ on ก่อนนะครับใครยังไม่ได้ไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้เพราะว่าผมเนี่ยรีวิว สอง ตัวเลยนะครับทั้งเจ้าตัว เอ็กซ์ หก ที่เป็น ห้าจี แล้วก็ เอ็กซ์ หก Pro ห้าจี เลยนะครับส่วนการใช้งานก็โดยรวมผมว่าสเปคแรงใช้ได้เอาง่ายไปดูรีวิวเอออย่ามา ไปหลอกถามผมเนี่ยไปดูรีวิวสิ ส่วนในด้านของราคานะครับเริ่มจากเจ้าตัว POCO X หก ที่เป็น ห้าจี กันก่อนนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือก สอง ความจุนะแต่ว่าจะเป็นความจุที่ต่างกันตรง storage นะครับผมเอาเป็นความจุเริ่มต้นแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็น RAM สิบสอง กิกเลยนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก นะราคานะครับเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจริงๆมันจะมีช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับแต่ว่าคลิปนี้ลงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะหมดโปรหรือเปล่านะครับเพราะว่าใครที่ซื้อทันเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆใครที่ซื้อทันเนี่ยถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับส่วนในฝั่งของ POCO X หก Pro ห้าจี นะครับตัวนี้เนี่ยความจุก็จะเป็น RAM สิบสอง กิกนะครับ storage จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยจุกๆนะครับราคาเปิดมาน่ารักมาก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยราคามันจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเองเท่านั้นนะครับผมประหยัดลงไป สองพัน กว่าบาทเลยใครซื้อทันเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อไม่ทันผมว่าราคาปกติเนี่ยก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับจริงๆอันดับนี้เนี่ยโอ้โหต้องแอบกระซิบนิดนึงเลยว่าเขาเนี่ยสับขาหลอกเรามากนะครับนั่นก็คือ Redmi Note สิบสาม Series ก่อนอื่นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปมือถือที่ควรรอหรือว่ามือถือน่าสนใจนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันก็จะมีซีรีส์นี้นะครับแล้วก็รายชื่อที่ผ่านกสทชเนี่ยมันก็จะมี Redmi Note สิบสาม นะครับ Redmi Note สิบสาม Pro แล้วก็ Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ Redmi เนี่ยเขาเปิดตัวมาแบบสับขาหลอกนะครับแบบสับๆจึ้งๆนะครับเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบห้า นี่เองนะครับผมบอกได้เลยว่าเปิดมา สาม รุ่นนะครับก็จะมีเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม นะครับที่เป็น สี่จี Redmi Note สิบสาม ที่เป็น ห้าจี และก็รุ่นท็อปสุด Redmi Note สิบสาม Pro Plus ที่เป็น ห้าจี นะครับซึ่งสับขาหลอกกันหมดเลยนะครับตายกันหมดเลยนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับผมเริ่มต้นจากเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ที่เป็น สี่จี กันก่อนนะครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับรองรับเครือข่าย สี่จี นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลหมวดเลือกเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์เอาจริงๆนะเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Redmi Note สิบสอง ที่เป็น สี่จี นะครับในปีที่แล้วนะครับผมว่าก็จะได้อัปเกรดในเรื่องของหน้าจออ่าเพราะว่าตัวปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบขนาดนี้เออตัวนี้แบบใช้จอระดับท็อปเลยนะครับเป็น AMOLED ด้วยแล้วก็เป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับส่วนเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็อยู่ใน rate ราคาเขาเนาะก็ยอมรับได้นะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ที่เป็น ห้าจี นะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับpanel หน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเองนะครับความละเอียดก็เป็น Full เอช ดี Plus เนาะส่วนในเรื่องของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity หก หกศูนย์แปดศูนย์ ห้าจี นะครับจริงๆก็ หกศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แรงในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แรงที่สุดนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซลครับแล้วก็ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับเอาจริงๆในเรื่องของกล้องเนี่ยแอบคล้ายกับเจ้าตัว สี่จี อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์เอาง่ายๆนะครับตัว ห้าจี กับตัว สี่จี เนี่ยต่างกันอยู่ที่ชิปเซ็ตนะครับนอกนั้นสเปคเนี่ยเหมือนกันหมดเด๊ะๆนะครับแล้วก็เรื่องการดีไซน์อีกนิดหน่อยนะครับผมว่ามันก็หยวนๆกันนะครับราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะโอเคส่วนในเรื่องของเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี นะครับหรือว่าท็อปสุดของซีรีส์นี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ panel หน้าจอเนี่ยเขาตั้งชื่อเองนะครับเป็น Crystal Race นะครับ AMOLED ด้วยค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับตัวนี้เนี่ยความละเอียดจะเป็น หนึ่งจุดห้าเค นะครับผมก็ถือว่าละเอียดกว่ารุ่นน้องของเขา สอง ตัวที่ผ่านมานะครับในด้านของการทำงานเลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Ultra เออตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรด้วยรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วยนะครับผมว่าแรงนะใน rate ราคานี้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือที่แบบชิปเซตแรงใช้งาน ห้าจี ด้วยนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะจากตัวน้องเพราะว่าให้กล้องหลังมา สาม ตัวเหมือนกันก็จริงแต่ว่าตัว main หลัก สองร้อย ล้านพิกเซลแล้วก็เป็นกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับตัวนี้เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับแล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับเอาจริงๆนะผมว่าทั้งซีรีส์นี้เนี่ยก็จะมีการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะตามสไตล์ของ Redmi Note นะครับผมซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับอาจจะมีการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบกระเซ็นนะครับเพราะว่าซีรีส์ที่แล้วเนี่ยเขาก็ใส่มานั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับ Redmi Note สิบสาม ตัวที่เป็น สี่จี นะครับตัวนี้จะมีความจุเดียวเลยก็คือ RAM แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก ครับราคาเปิดมาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองส่วนในฝั่งของ Redmi Note สิบสาม ห้าจี ครับตัวนี้จะมีความจุให้เลือก สอง ความจุด้วยกันความจุแรกก็จะเป็น RAM แปด กิก นะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดมาที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ต่างจากเจ้าตัวเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองส่วนในฝั่งของอีกความจุหนึ่งก็จะเป็น RAM สิบสอง กิกเลยนะครับ Storage จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกราคาเปิดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทมีทอนนั่นเองส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี รุ่นนี้ก็มี สอง ความจุให้เลือกครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็น RAM แปด กิกครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนความจุสูงสุดนะครับก็จะเป็น RAM สิบสอง กิกครับ Storage จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกราคาเปิดมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับผมซึ่งใครๆก็น่าจะเดาออกเนาะนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าวันที่ลงคลิปเนี่ยทาง เอส ยี่สิบสี่ อาจจะยังไม่เปิดตัวนะครับผมเพราะว่าเขาอาจจะเลื่อนไปเปิดตัวแบบช่วง ยี่สิบ ปลายๆหรือว่าช่วงปลายเดือนมกราอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นข้อมูลที่ผมได้มาหรือว่ากล่าวไปทั้งหมดเนี่ยอาจจะจริงทั้งหมดหรืออาจจะจริงบางส่วนนะครับก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะแต่ว่าผมก็พยายามจะนำเสนอนะครับข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเค นะครับซีรีส์นี้ก็รู้กันอยู่นะครับมีทั้งหมด สาม รุ่นมี เอส ยี่สิบสี่ นะครับตัว base ก็คือตัว ห้าจี ธรรมดา เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับก็ขยับขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตัวท็อปสุด เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมนะครับเป็นตัว Ultra ตัวเดียวที่ใช้วัสดุเป็นไทเทเนียม นอกนั้นใช้เป็นอลูมิเนียม armor นะครับผมซึ่งในเรื่องของสเปคเนี่ยผมขออนุญาตพูดทีละรุ่นแล้วกันนะครับเริ่มจาก เอส ยี่สิบสี่ นะครับผมธรรมดากันก่อนนะ ตัวนี้นะครับคาดว่าให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดสอง นิ้วนะครับ panel หน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ครับค่า refresh rate เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความสว่างนะครับที่เขาชูมาน่าจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย nits นั่นเองนะครับในด้านการทำงานนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำคลิปไปนะครับผมว่าใช้เป็น แปด Gen สาม ทั้งซีรีส์เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมีข่าวอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับชิปเซตเนี่ยในฝั่งของ เอส ยี่สิบสี่ ห้าจี ตัวนี้ครับเลือกใช้เป็น Exynos สองพันสี่ร้อย นะครับผมกลับมาใช้ Exynos ของตัวเองนะครับผมส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันสั่น โอ ไอ เอส ตามสไตล์ Samsung แน่นอนนะครับกล้อง Ultra Wide เลนส์ Ultra Wide นะครับให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto นะครับให้มาอีก สิบ ล้านพิกเซลนะส่วนกล้องหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมส่วนในฝั่งของ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ panel หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ แน่นอนนะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับหรือว่า สอง เค Plus นั่นเองก็จะขนาดใหญ่กว่าด้วยความละเอียดที่เยอะกว่าของเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดานั่นเองนะครับชิปเซตใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับนั่นก็คือ Exynos สองพันสี่ร้อย นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี เป็นสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันสั่น โอ ไอ เอส ครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ telephoto อีก สิบ ล้านพิกเซลกล้องหน้าให้มาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยครับ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับเมื่อเทียบกันกับรุ่นน้องอย่าง เอส ยี่สิบสี่ ห้าจี นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าในเรื่องของกล้องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันที่เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของหน้าจอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับโอโคโอโคอะไรล่ะโอเคนะครับส่วนในฝั่งของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ห้าจี นะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดแปด นิ้วนะครับก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับก็จะมีความเหลี่ยมนะเห็นจากดีไซน์ที่หลุดออกมานะครับแล้วก็panel หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความละเอียดเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus หรือว่า สอง เค Plus นั่นเองนะครับชิปเซตตัวนี้แตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะว่าเลือกใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับตามที่ข่าวลือก่อนหน้านี้ได้บอกเอาไว้นะครับส่วนตัวน้องของเขาเนี่ยใช้เป็น Exynos นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมารอบนี้ให้มา สี่ ตัวนะครับเพราะว่าจะมีเลนส์ซูมนะครับของเขาเพิ่มเข้ามาด้วยนะตัว main หลัก สองร้อย ล้านพิกเซลกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็ Periscope นะครับหรือว่าเป็นเลนส์ซูมของเขาอีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลซึ่งตัวนี้เนี่ย สามารถซูมได้ที่ หนึ่งร้อย เท่าหรือว่าซูมดวงจันทร์นั่นเองนะครับแล้วก็ซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ สิบ เท่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะเจ๋งแจ๋วมากๆนะครับส่วนเรื่องของกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้นะครับ Samsung เนี่ยเขาเปรยๆมาแล้วนะครับว่าเขาจะเน้นไปเรื่องของ เอ ไอ นะครับผมชื่องานเนี่ยก็ Galaxy เอ ไอ อะไรประมาณนั้นนะครับพรีเซนเตอร์เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นพี่จองกับคาเลนนะครับผมเฮ้ยเราพูดแค่ Samsung ได้ไงเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ Redmi เนี่ยเขาก็มีพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมพรีเซนเตอร์ของ Redmi ก็ไม่ธรรมดานะครับนั่นก็คือแบมแบมของเรานั่นเองนะครับผมนี่เรามาขายพรีเซนเตอร์แล้วหรอไม่ใช่นะครับผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีพรีเซนเตอร์เป็นใครบ้างนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคานะครับของ เอส ยี่สิบสี่ Series เนี่ยไม่อาจคาดเดาได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากราคาของ gen ที่แล้วนะครับผมก็น่าจะประมาณเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอลุ้นกันดีกว่าส่วนถ้าเกิดว่าราคามันเปิดออกมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวม ห้า มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ปีมังกรทอง แต่ว่าจริงๆผมว่ามันไม่ใช่แค่ ห้า รุ่นไง คือเอาจริงๆแต่ละรุ่นมันก็จะเป็นแบบซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์มันก็เลยทำให้คลิปเนี่ยมันอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับโอเคคุณผู้ชมนะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับหรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพยายามอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบมากเท่านั้นเองนะครับผมโอเคก่อนจากกันนะครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยถ้าเกิดว่าดูผ่าน Facebook นะครับก็ฝากกด See First ด้วยนะครับฝากไปตามแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะใครเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีทั้ง YouTube นะมี Facebook มี Instagram และที่สำคัญมี TikTok ด้วยนะครับฝากไปติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน.